ทุกคนวันนี้กลับมาเจอกันกับแอดมินที่เช่นเคยอีกแล้ว วันนี้แอดมินจะพาทุกคนไปรีวิวบ้านนะจ๊ะทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบก่อนจะไปรีวิวบ้านเราต้องใส่ ID ให้เรียบร้อยก่อนจ้างั้นก็ทำตามแอดมินเลยนะจ๊ะทุกคนจะได้ไม่เสียเวลากันนะคะโอเค ใส่แล้วเรียบร้อยนี่ไง ID ของเราทุกคนสามารถเอาไปเดินได้นะจ๊ะแอดมินเขากดโอเคเลยนะคะ กดโอเคเรียบร้อยแล้วเราก็กดดาวน์โหลดกันจ้า กดดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็รอนิดนึงนะจ๊ะ โอเคเรียบร้อยแล้วแอดมินขอกดออกดีกว่าว้าวบ้านของเราก็อยู่ไกลมากนะจ๊ะ วันนี้แอดมินขอบินไปดีกว่า เราต้องขึ้นให้สูงๆนะคะทุกคน ขึ้นอีกจ้า แล้วเสร็จแล้วเราก็เดินทางไปตามลูกศรที่เขาปักหมุดไว้ให้นะจ๊ะ โอเคขึ้นอีกนิดนึงจ้าขึ้นอีกจ้า เรียบร้อยแล้วเราก็ไปกันเลยจ้า ไปแล้วทุกคนว้าวไปแล้วนะคะทุกคนโอ้ บินผ่านแบบบ้านคนอื่นมีแต่แบบบ้านใหญ่มากๆเลยแอดแอดมินอยากเห็นแล้วนะสิว่าบ้านของแอดมินน่ะ ที่ไปดูหน้าตาเป็นยังไงก็ไม่รู้อุ้ยตายแล้ว ว้าวถึงแล้วทุกคนนี่ไงเป็นบ้านสีขาวนี่หรือเปล่า ใช่แล้วอุ้ยดูน่ารักมากๆเลยแล้วก็น่าอยู่ด้วยโอ้โห สุดยอดมากๆเลยจ้า เห็นไหม อื้อหือสวยงามที่สุดเลยจ้า ว้าว บ้านของเขาก็ใหญ่มากๆเลยนะเป็นค่ะ สองชั้นจ้า มีทั้งหมดสองชั้นนะคะ บ้านของเราแอดมินขอหาที่ลงก่อนจ้า ต้องลงดีๆนะคะระวังจะตกเอาโอเคลงตรงนี้แหละอุ้ยตายแล้วเกือบตกแล้วโอ้โหเกือบตกไปข้างล่างแล้วทุกคนเห็นไหมอื้อหือว้าวถึงแล้วนี่ไง อุ้ยส่วนหน้าบ้านของเขาก็มีสระว่ายน้ำด้วยแอดมินก็ไปลงไปเล่นน้ำดีกว่านะโอ้โหลงเล่นเลยจ้าสนุกมากๆเลยอุ้ยตายแล้ว สนุกสุดๆเลยนะจ๊ะพอแล้วหนาวจังเลยขึ้นดีกว่าโอ้โหตรงนี้ก็สามารถนั่งได้เหมือนกันนะจ๊ะ ว้าวมีตากผ้าแล้วก็มีปลูกดอก Sakura หน้าบ้านด้วยสุดยอดจริงๆเลยจ้าโอ้โห ว้าวส่วนแบบ ตรงนี้ เขาเรียกว่าอะไรสามารถนั่งได้นะคะเขาทำแบบคล้ายๆแบบอือหือเขาเรียกว่าอะไรแอดมินก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะอ๋อไม่เป็นไรค่ะ กลางสระด้วยนะคะสระว่ายน้ำของเราโอเคแอดมินเขาไปดีกว่าโอ้ยทำไมไปไม่ได้จ้าทุกคนมันติดอะไร โอ้โหตายแล้วไป งั้นเราเข้าไปดูข้างในกันเลยจ้าจะได้ไม่เสียเวลากันนะจ๊ะ ว้าวเข้ามาข้างในก็จะเป็นแบบมีเล่นเพลงด้วยสามารถเล่นเพลงสักเพลงสองเพลงให้ทุกคนฟังก่อนนะจ๊ะจะได้ไม่เหงากันจ้าพอแล้วเราไป ที่อื่นดีกว่าโอ้โหตรงนี้ก็จะเป็นชั้นวางหนังสือของเราจ้า ตรงนี้น่าจะเป็นตกหลับแขกนะคะทุกคนสามารถนั่งพักหรือว่านั่งหลับแขกได้แอดมินเขานั่งดูทีวีก็แล้วกันพอแล้วเราจะดูมากไม่ดีจ้า เผื่อทุกคนรอ โอเคอันนี้เป็นห้องอะไรวะเป็นห้องน้ำของเราก็ดูน่ารักเหมือนกันจ้า สวยงามที่สุดเลยตรงนี้ก็จะเป็นห้องแบบระบายทุกข์ของเรานะจ๊ะสามารถนั่งระบายทุกข์ได้จ้าแอดมินออกไปดีกว่าเราไปดูที่อื่นต่อนะจ๊ะ อันนี้เป็นห้องอะไรอ๋อตรงนี้น่าจะเป็นห้องอ่านหนังสือนะจ๊ะทุกคนดูดิมีที่นั่งทั้งหมดก็สองที่จะนั่งฝั่งไหนก็ได้นะคะน่ารักแล้วก็ห้องใหญ่ด้วยโอเคแอดมินออกไปดีกว่า ชั้นล่างก็มีประมาณนี้นะจ๊ะทุกคนชอบหรือเปล่างั้นแอดมินขอไปดูชั้นสองกันดีกว่าว่าชั้นสองของเราจะสวยสักแค่ไหนโอเคงั้นก็ตามแอดมินมาเลยจ้า ว้าวเราต้องคืนดีๆนะจ๊ะทุกคนระวังจะตกบันไดนะจ๊ะ ว้าวถึงแล้วชั้นสองของเราโอ้โหดูน่ารักมากๆเลยนะจ๊ะ ว้าวสุดยอดจริงๆว้าวชั้นสองของเราก็จะเป็นห้องครัวด้วยจ้าสามารถล้างถ้วยหรือว่าทำกับข้าวได้ทุกอย่างโอ้โหสวยงามมากๆเลยตรงนี้น่าจะเป็นแบบตกนั่งทานข้าวนะคะสามารถนั่งทานข้าวได้สบายๆไม่ต้องซีเรียสเลยโอเคพอแล้วเราไปดูที่อื่นดีกว่า ว้าวตรงนี้น่าจะเป็นแบบตกนั่งเล่นสามารถนั่งพักได้ นั่งไปเลยสิจ้างรออะไร ตรงนี้ก็นั่งได้เหมือนกันจ้า โอเคเห็นไหมสวยงามที่สุดเลยมีไอศครีมด้วยนั่งกินไอศครีมก็ได้โอเคจ้า ตรงนี้น่าจะเป็นแบบที่นอนของเรานอนไปเลยสิจ้ารออะไร มีความสุขสุดๆเลยจ้า อันนี้เป็นห้องน้ำของเรานะจ๊ะมีที่อาบน้ำกันและมีที่ระบายทุกข์ด้วยจ้าทุกคน โอเค ตรงนี้ก็สามารถเอ่อนั่งเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่านหนังสือได้จ้าแอดมินออกไปดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลา เราไปดูห้องอื่นดีกว่าจ้ะไหนห้องไหนที่เราไม่รีวิวอีกหรือเปล่า ตรงนี้ก็นั่งได้นั่งดูทีวีได้นะคะ โอเค เราดูฝั่งไหนอ๋อดูฝั่งนี้ดีกว่าเราจะไม่ได้ดู ว้าวระเบียงข้างนอกของเราก็มีโต๊ะจิบกาแฟตอนเช้าบายๆด้วยจ้า สบายสบายเห็นไหมสามารถนั่งจิบกาแฟตอนเช้าได้ อืมอ๋อข้างบนมีสระว่ายน้ำด้วยนะคะทุกคนสระว่ายน้ำของเขาน่ารักมากเลยชั้นล่างก็มีชั้นบนก็มีโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยนะจ๊ะสวยงามที่สุดเลยแอดมินชอบมากๆเลยเข้าไปข้างในดีกว่าจ้าโอเคค่ะทุกคน ชั้นสองก็มีประมาณนี้นะจ๊ะทุกคน โอเคแอดมินจะหมุนดูรอบๆให้ทุกคนได้ดูว่ามีอะไรบ้างเนาะก็เห็นตามที่ทุกคนเห็นนี่แหละโอเคแอดมินลงไปดีกว่า ไปดูชั้นล่างต่อนะจ๊ะอืมโอเคว้าวถึงแล้วชั้นสองของเราโอ้โหส่วนชั้นสองเอ้ยไม่ใช่ขอโทษจ้ะทุกคนชั้นล่างของเราชนชั้นล่างของเราก็มีประมาณนี้นะจ๊ะทุกคนทุกคนสามารถเอาไปเอา ID ไปเดินได้นะคะเพราะว่าพื้นที่แบบกว้างมากๆเลยแล้วก็เดินสบายด้วยจะไปฝั่งไหนก็ได้ยังไงก็ได้ เห็นไหมดูแบบสุดยอดจริงๆเลยจ้าแอดมินขอออกไปข้างนอกดีกว่า เห็นไหมสวยที่สุดเลยจ้าทุกคนโอเค ขอบคุณทุกคนมากๆนะจ๊ะที่ติดตาม อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วย ถ้าแอดมินพูดผิดตรงไหนก็ขออภัยให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีจ้า